ดูพื้นนะครับดูพื้นนะครับรอครับกรรมการจับเชือกเป้าให้ครับ เป้าที่หนึ่ง
เหมือนเฮียว่าเลยครับ
สี่ ไป หกเมตรครั้งสุดท้าย พร้อมนะครับ ว่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อไประยะเจ็ดเมตรครั้งที่หนึ่ง วางเลยครับพร้อมแล้ว นี่เดี๋ยวเรารอครับครับ ห้า ศูนย์
ได้ ได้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  ไม่ได้
เส้นแปดและตัดเชือกปลายไปเข้าที่สามสามครับ
ลบสิบ
เก้ายังครับ เจ็ดเมตรครั้งที่สองพร้อมแล้วคว้า
ได้
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อย่าเช็ดตูดนะครับหักสิบแต้มนะครับ
เจ็ดเมตรครั้งที่สาม
ไม่ได้ ไปเลยครับได้ทีเดียวครับ
รอรอทุกคนประจำที่ก่อนนะครับรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเพิ่งนะครับ
เยี่ยมมาก แยะ
โอเคพร้อมแล้วคว้า
ยอด หวานมากครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเมตรครั้งสุดท้ายครับเน้นๆหน่อยครับ พร้อมแล้วว่า มีแต้มครับมีแต้ม
แจ๋วเยี่ยม
ได้
สี่
ได้
ศูนย์ศูนย์
ไม่ถึง
เติมมีดครับต่อไปเติมมีดครบสามเล่มครับ
นี่นี่หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้
เติมมีดครบสามเล่มนะครับ
หนีบศอกไว้หนีบศอกไว้
กติกานะครับ เล่มแรกต้องคว้างเป้าบนนะครับ เล่มที่สองคว้างเป้ากลางเล่มสุดท้ายปักคว้างเป้าล่างครับ คว้างผิดเป้าให้คะแนนหยิบมีดออกครับ สามเมตร คว้างถูกนะสามเมตรพร้อมคว้าง
อันแรกถึงไหมนะบอย อันแรกถึงไหมครับผ้ารอดอ่ะ
ถึงอยู่พอดี
เอาเอาใจเย็นดิ
พอดีเป๊ะเลยพอดี พอดีเลย ไม่มันพอพอดีเลยขีดพอเส้นพอดี
ใจเย็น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 เย็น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 แจ๋วแจ๋วเยี่ยม
เป้าที่หนึ่ง สี่ สามศูนย์ เป้าที่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เป้าที่สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อไปคว้างอีกหนึ่งครั้งสามเมตรนะครับ ครั้งสุดท้าย พร้อมแล้วว่า
โอ้ โอ้ โอ้
ดูนะครับดูนะครับ รอครับกรรมการกับเชือกเป้าครับ ข้อที่หนึ่ง
เอา เหมือนเฮียว่าเลยครับ
สี่ สี่ศูนย์
แรงมากเลย
เส้นนะครับ
เหมือนเฮียว่าเลยครับ
สี่ สี่ศูนย์ตัดเส้นนะครับ ข้อที่สอง ศูนย์สามศูนย์ ข้อที่สาม
แรงมากเลยครับ
ศูนย์ ห้าศูนย์
คะแนนอย่างดีอ่ะ
ระยะห้าเมตร
เฮียบอก
ห้าเมตรครั้งที่หนึ่ง ของที่นะครับ
กดแล้วกดแล้ว
รอรอรอครับรอครับรอเส้นก่อนครับ พร้อมแล้ว
เดี๋ยว
ว่า
ห้ามเอาออก ห้ามเอาออก ใครเอาออกมีเครื่อง เสียดายมากเลยอ่ะคะแนนมาอย่างดีอ่ะ
อุ้ย
ใครห้ามเอาออกเอาไปวางตรงโน้นเลย ใครเอาออก
ข้อที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ข้อที่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ข้อที่สามศูนย์ศูนย์ศูนย์
ได้มาก อันนี้ไม่เต็มวงนะ
ต่อไป
อันนี้ก็ไม่เต็ม
ห้าเมตร
ที่ไม่ให้นะ
ครั้งสุดท้าย
ถ้าไม่เต็มวงเราไม่ให้
เสียดายมากเลยอ่ะ
นะครับห้าเมตรครั้งสุดท้ายนะครับ